อย่าชะล่าใจ เพราะถ้าไม่โหวตออกแน่ๆ
อืม
เพราะบางคนบอกว่าเดี๋ยววีคนี้ก็คงไม่ออกหรอก <laughs> นั่นแหละเรียบร้อยเลยออกเลย
ใช
เพราะว่าAF
่
เป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ นึกออกปะบางคนก็อย่างวีคที่แล้วเนี่ยช็อกปะเอิร์ธออกเลย เพราะทุกคนคิดว่าเดี๋ยววันแม่เดี๋ยวก็คงไม่ออกหรอกเดี๋ยวตุ๊กตาก็มาตุ๊กตาไม่มาแล้วตุ๊กตากลับบ้านไปเลยออกเลย
อืม
เพราะว่าชะล่าใจ เพราะเกมการแข่งขันเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น พี่ยังตกใจนะที่พี่แล้ว พี่ยังคิดว่าจะไม่มีใครออกเหมือนกัน แต่อยู่ๆก็ออกเลยอะ อย่างวีคนี้เนี่ยวีคนี้น่าสนใจนะ ใครจะมายืนแทนเอิร์ธ แล้วพวกเรา
ใครวะ
ยังยิงยาวปากกระเป้ายิงชุบกันหรือยัง ในนี้ใครคิดว่าตัวเองจะมายืนยกมือขึ้น
ไอ้คือสองคนเนี้ย ไม่ครับ
ไม่ครับ
แต่ต้องมีนะ
มันต้องมี
แต่ต้องมีอ่ะใครคิดว่าตัวเองต้องมายืนแน่ๆยกมือขึ้น
ผม
หมายถึงต้องมายืนแทนเหรอครับ
ไม่คิดว่ายืนแน่ๆทีนี้ฉันต้องมายืน
อ๋อ มี
อีกแล้ว
แน่ๆ
แน่ๆสองหน่อนี่
เหรออีกแล้ว
ผมว่าผม
จะมีน้องใหม่นี่ใครนี่ก็กำลังดูอยู่
จริงๆนะถ้าเป็นพี่พี่จะไม่ยกมือ
อืม
พี่กุ้งเชื่อเสมออย่างหนึ่งว่า ถ้าเรา
ผมยกแล้วผมจะเป็นแชมป์
ทำได้
คิดว่าเราทำได้
เราก็ต้องทำได้
เราจะทำได้
เคยคิดครับแต่พอคิดแล้วมันก็ไปยืนอยู่ดี
อันนี้ตลก
คิดตลอดก็ทำได้อ้าวอีกแล้วเหรอ
พี่หก
ไม่แต่มันก็คิดเหมือนพี่กุ้งนะว่า
ไม่
ปีหกไอ้คนที่สองประจำ
คนเราเนี่ยไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ถ้าเราตั้งใจจะทำสักอย่างเราทำได้
ยืนก็ได้แต่ก็จะไม่ออก
ใช่ครับตอนยืนอยู่กับ
เออฉันจะไม่ออกอ่ะ
เอายืนก็ได้เอางี้ใครคิดว่าจะยืนแต่ไม่ออกยกมือขึ้น
สองคนเคยก็ เสียง
แล้วเราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วยังอะไรอย่างเงี้ย
สามคนนี้มั่นใจมากเลย
อืม
ยืนแต่ไม่ออก
ทำไมแคทถึงไม่คิดว่าแคทยังไม่เคยมายืนเลยสักวีคแคทจะไม่ได้มายืน
ไม่เคยค่ะ ก็
ทำไมไม่มั่นใจในแฟนคลับเหรอ
มั่นใจค่ะแต่ว่า
ดูจากที่เหลือแล้ว
ถ้าเป็นผู้ชายไม่คิด
ค่ะใช่ดูจากที่เหลือแล้ว
เอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ที่คิดว่าตัวเองน่าจะออก
ถ้าเป็นผู้ชายไม่คิดหรอ
เพราะว่าดูจาก
ทำไม
เหมือนแบบ
งง
พี่ๆเขาแบบมีแฟนคลับเยอะ พอสมควรแล้วก็ ความโดดเด่นเวลาทำโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไม่คิดเลยเหรอ เมื่อกี้คิดน้องออกเหรอ คิดไม่ออกเหรอ
เราก็อย่าคิดอย่างนั้นสิเราก็ต้องคิดถึงตัวเราว่าเรา
ใช่ เดี๋ยวอย่างงี้
อืม
พี่โดดเด่นทุกคนแล้วเราไม่โดดเด่นหรอ
ตอนนี้ให้เริ่ม
ถูกป่ะเราก็ต้องคิดมั่นใจในตัวเองคิดถึงตัวเองก่อนว่าแบบเอ้ยเรามี
ตอนที่ยืนกับเอิร์ธอะ
character หรือยังเราคิดว่าเรายังทำไม่ดีดีไม่พอเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเขาดีเราก็ต้องดีด้วยถูกไหมพี่กุ้ง
เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยหิวข้าวกันยัง
ได้ไหม
อืม
ไม่หิวนั่งฟังพี่เปเปิ้ลได้ตลอดเลย
โอ้โห
ได้ไหม
อย่างนั้นก็ยังอยู่อีกถึงคืนไงนอนนี่วันเนี้ย
อ่า นอนนี่ให้นอนปะล่ะ
ชุดนอนมี
ให้
อ่า
ชุดนอนแบ่งไหม
ครับให้ครับ
มีชุดนอนแบ่งไหม
ไม่คิดว่าเหมือนตามเซ็น
ก็เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวตอนกินข้าวนะพี่กุ้งขอให้ทำอันนี้เลยเป็นโจทย์ให้ทุกคนพูดสลับกันเนี่ย ว่าตัวเองมีดีอะไรบ้าง ดีกว่าเพื่อนเนี่ยฉันมีดีกว่า
ข้อดี
ในกลุ่มเนี่ย
โอ้ยใบถนัดเลยอ่ะใช่ไหม
มี ดีตรงไหนมากที่สุด
โอ้
พี่ซันนี่อยู่เนี่ย
เนาะเรามาแข่งกันพูดว่าเรามีดียังไงเราเหมาะที่ในนี้ใครคิดว่าตัวเองจะเป็นที่หนึ่งยกมือขึ้น
พี่รอฟังนะไบร์ท
แค่ค่อยขึ้นมา
ทำไมช้า
โอเค
พี่ซันนี่ขอร้องลงเอาลง
ถ้าในเมื่อทุกคนเนี่ยยกมือทุกคนเลยบอกว่าจะเป็นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณเป็นที่หนึ่งแล้วคุณต้องบอกว่า
เออใช่
ทำไมคุณถึง